อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องสู้ขุสุคนนะครับผม อ่ะอากาศเริ่มบ่ายเริ่มบ่ายสองบ่ายสามกันแล้วพี่น้อง มาตามจีบสาวเล่ากันตัว นะครับ อ่ะลาวพัฒนากันของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์กันแล้วนะครับ วันจันทร์ที่สี่ อ่ากันยายน สองห้าหกหกกัน อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับลาวพัฒนากันเด้อพี่น้อง อ่ะลาว ลาวพัฒนากันนะครับ บอกเป็นลาววีพีลาวสตาร์เด้อพี่น้องเด้อ ลาวคักๆนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ของอ่ะมาเบิ่งกันนะครับ ของบ่าวแหลมนะครับบ่าวแหลม อ่ะบ่าวแหลมมาแล้วครับผม นะครับ บ่าวแหลมนะครับพี่น้อง <laughs> เก็บเขียนพ่อแหล่แล้ววะ <coughs> นะ นะครับมาเบิ่งกันนะครับผลออกหวยลาวของบ่าวแหลมกันนะครับ ของบ่าวแหลมกันอันนี้โมแมนนะพี่น้องเด้อโมแมนนะครับ บ่าวแหลม ครับผลออกหวยลาวเลขหกตัวนะครับ เจ็ดสามแปดสองสามสาม เจ็ดสองแปดไอ้เจ็ดสามแปดสองสามสามนะครับ เลขสามตัวกับสาม สองสามสามพี่น้องสองสามสาม เลขสองตัวกับแปดสองนะครับนี่คือ ผลออกหวยลาว นะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับของบ่าวแหลมกันนะครับ บ่าวแหลม นะครับของบ่าวแหลมกันนะครับอย่าเบิ่งกันก่อนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะนะครับของบ่าวแหลมนะครับพี่น้อง เขียนเป็นพ่อแหล่เบิด <laughs> อ่ะนี่ครับของบ่าวแหลมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นะครับของบ่าวแหลมนะครับ เอาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่หนึ่งนะครับ บ่าวแหลมให้วิ่งรูดบนล่าง หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ด นะครับซึ่ง อ่ะเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งอย่าเบิ่งก่อนพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เสนอบาท โอ้พี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ เลขวิ่งของบ่าวแหลมวิ่งหกกับเจ็ดหลุดไปนะครับหลุดไปนะครับ อ่ะนะครับหลุด หลุดไปนะครับ ไม่เข้า เลขวิ่งก็ไม่เข้าหกกับเจ็ดไม่เข้ากันนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ ข้างบนออกนะครับข้างบนออกนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปน้ำก็ได้พี่น้อง นะครับข้างบนออก สองสามสามนะครับข้างล่างออกแปดสอง ไม่มีนะครับไม่มี อ่ะหลุดไปนะครับบ่าวแหลมหลุดไปนะครับ ให้เบิ่งควบคู่กันไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วจะหาว่า เขาอยู่เพราะว่าเด้อ่ะ บ่เข้านะครับเนาะ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับบ่าวแหลมให้มาตัวใดของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ นะครับวันจันทร์ บ่าวแหลมให้วิ่งรูดนะครับวิ่งรูดบนล่าง อ่ะวิ่งรูดกันนะครับ บน บนล่าง หนึ่งกับสองนะครับพี่น้องหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสอง เด่นทอๆกันพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีตัวใดเด่นนะครับเด่นหนึ่งเด่นสองกันนะครับ เด่นทั้งสองตัว เอาทีนี้มาเบิ่งบ่าวแหลมจับคู่กันนะครับทั้งเบิดจะมีอยู่หกคู่กันนะครับงวดนี้นะครับ จับคู่นะครับ อ่ะบ่ถนัดพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งห้า นะครับหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับเลขสามตัวนะครับ เอาต่อไปทั้งหมดจะมีหกคู่หกหาง นะครับ หกคู่หกหางไปกันครับพี่น้องที่ธรรมะสองนะครับ ก็สองห้า นะครับ ยังไม่บัด นะครับสองห้า นะครับ สองหก นะครับ แล้วก็ สองเจ็ด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับ สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับ เอามีหกคู่ บ่าวแหลมเน้นตัวใด นะครับ เน้นที่ติดนะครับ หนึ่งหก กับสองหกเน้นสองคู่นะครับ คู่เทียเน้นคู่เดียวนะครับ งวดนี้เน้นสองคู่ นะครับ <coughs> เอาครับผม เบิ่งควบคู่กันไปนะครับของเก่ากับของใหม่กันนะครับ อันนี้ของเก่านะครับของเก่า นะครับของเก่า บ่าวแหลมให้วิ่งหกกับเจ็ดหลุดไปนะครับจับคู่กับหลุดไป อ่ะนะครับนี่ของใหม่นะครับของใหม่ ให้วิ่งบุรูดบนล่างหนึ่งกับสอง เด่นหนึ่งเด่นสองเด่นทอกันนะครับ จับคู่กับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ด เน้นที่หนึ่งหกกับสองหกกันนะครับอ่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับนี่คือลาวพัฒนาของบ่าวแหลม นะครับบ่าวแหลม มาแล้วครับผมเอาชอบใครเอาเด้อพี่น้องบ่ชอบกับพาน นะครับ เป็นแนวทางกันนะครับกับลาวพัฒนา ของบ่าวแหลม นะครับอ่ะงวดนี้ จะเดินต่อกันบ่นะครับเพราะว่ารุดกันไป อันนี้อนาถกันนะครับพี่น้องหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ รุดกันมานึ่งถือเลยครับพี่น้องเมื่อวันที่หนึ่งนะครับ ไปคนอาทิตย์แดนกับหัวรัฐบาลไทยกันได้พี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็จัดหัวรัฐบาลไทย <laughs> มาเป็นเลขเล่ารุดคือกันนะพี่น้อง เอฟ ซี เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้ บ่าวแหลมไหมาจะเดินต่อกันบ่ เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ กับลาวพัฒนาของบ่าวแหลมกัน ครับปล่อยไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี ให้มันครบเก้านาทีเนาะพี่น้องเนาะ เขียนเร็วเกินไปโพด เวลาได้เร็วช้านะครับ ที่จริงเก้านาทีแล้วพี่น้องเด้อ เก้านาทีฉะนั้นแล้วขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โปรดเข้าใจกันนะครับ